ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรหมพิราม ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลพรหมพิราม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพิษณุโลก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรหมพิราม มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน บริหารงานโดย นางสาวอาทิตยาพรแพงผม ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรหมพิราม มีบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรหมพิราม ดังนี้ นางจงรักอินทุพูด ครูอาสาสมัคร ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลจำนวน สิบเอ็ด คน ประกอบด้วย หนึ่ง นางธัญดากันอ่อง ครูสกรระดับตำบลพรหมพิราม สอง นางสาวธนพรยัตไทยสงฆ์ ครูสกรระดับตำบลท่าช้าง สาม นางสาวประภัสสรเมืองซื่อ ครูสกรระดับตำบลตลุกกระเทียม สี่ นางสาวสุชาดาปานอำพันธ์ ครูสกรระดับตำบลมะตูม ห้า นางสาวโรสรินน้อยแก้ว ครูสกรระดับตำบลดงประคำ หก นางสาวปิยทัศน์ปักศรี ครูสกรระดับตำบลมะต้อง เจ็ด นายมาโนชทองรัตน์ ครูสกรระดับตำบลศรีภิรมย์ แปด นางอุศนีศรีเนตร ครูสกรระดับตำบลทับยายเชียง เก้า นางนภาพันธ์บัวมา ครูสกรระดับตำบลวงคล้อง สิบ นางสาวพันทิพย์อยู่ทิพย์ ครูสกรตำบลวังวน และ สิบเอ็ด นางกรรณิกาบุญกลั่นสอน ครูสกรระดับตำบลหนองแขม ครูผู้สอนคนพิการจำนวนสองคน ได้แก่ หนึ่ง นายชาญชัยแสงมะริ สอง นางสาวปุญญิสาอยู่ทิพย์ บรรณารักษ์จำนวนหนึ่งคน ได้แก่ นายวันวิสาทองรัตน์ และธุรการจำนวนหนึ่งคน ได้แก่ นางสาวจิราภาทองใบ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรหมพิราม มีพื้นที่ดำเนินงานสกรระดับตำบลทั้ง สิบสอง แห่ง ได้แก่ หนึ่ง สกรระดับตำบลพรหมพิราม สอง สกรระดับตำบลท่าช้าง สาม สกรระดับตำบลตลุกกระเทียม สี่ สกรระดับตำบลมะตูม ห้า สกรระดับตำบลดงประคำ หก สกรระดับตำบลมะต้อง เจ็ด สกรระดับตำบลศรีภิรมย์ แปด สกรระดับตำบลทับยายเชียง เก้า สกรระดับตำบลวงค้อง สิบ สกรระดับตำบลหอกอง สิบเอ็ด สกรระดับตำบลวังวน และ สิบสอง สกรระดับตำบลหนองแขม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรหมพิราม ดำเนินงานภายใต้ปรัชญา จัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้ประชาชนคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น วิสัยทัศน์ ผู้เรียนผู้รับบริการทุกช่วงวัย ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ มีทักษะที่จำเป็น และสมรรถนะที่สอดรับทิศทางการพัฒนาประเทศ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม บนรากฐานของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ สานสัมพันธ์ชุมชน อัตลักษณ์ จิตอาสาพัฒนาชุมชน โดยมีโครงสร้างหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การจัดการศึกษาเป็นไปตามหลักการ จุดหมาย และมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ ช่วยให้สถานศึกษาและภาคีเครือข่าย มีแนวปฏิบัติในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างของหลักสูตรการศึกษานอกระบบ แบ่งการศึกษาออกเป็น สาม ระดับ คือ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยประกอบด้วยสาระการเรียนรู้ ห้า สาระ ดังนี้ หนึ่ง สาระทักษะการเรียนรู้ เป็นสาระการเรียนรู้ด้วยตนเอง การใช้แหล่งเรียนรู้ การจัดการความรู้ การคิดเป็น การวิจัยอย่างง่าย สอง สาระพื้นฐาน สาระเกี่ยวกับภาษาและการสื่อสาร คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาม สาระการประกอบอาชีพ เป็นสาระเกี่ยวกับการมองเห็นช่องทาง และการตัดสินใจประกอบอาชีพ ทักษะในอาชีพ การจัดการอาชีพอย่างมีคุณธรรม และการพัฒนาอาชีพอย่างมั่นคง สี่ สาระทักษะการดำเนินชีวิต สาระเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สุขภาพอนามัย และความปลอดภัยในการดำเนินชีวิต ศิลปะ และสุนทรียภาพ ห้า สาระการพัฒนาสังคม เป็นสาระที่เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ การเมืองการปกครอง ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี หน้าที่พลเมือง และการพัฒนาตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม นอกจากสาระการเรียนรู้ทั้ง ห้า สาระข้างต้น โครงสร้างของหลักสูตรยังกำหนดให้มีกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม โครงสร้างหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประกอบด้วย วิชาบังคับ และวิชาเลือก วิชาบังคับ ประกอบด้วย ห้า สาระที่กล่าวมาแล้วคือ ทักษะการเรียนรู้ ความรู้พื้นฐาน การประกอบอาชีพ ทักษะการดำเนินชีวิต และการพัฒนาสังคม ส่วนวิชาเลือก เป็นวิชาที่สถานศึกษาพัฒนาขึ้นเอง โดยยึดหลักการพัฒนาโปรแกรมการเรียน เพื่อกำหนดทิศทางและเป้าหมายการเรียนของผู้เรียน ดังนั้น สถานศึกษาจึงต้องวิเคราะห์ความต้องการ ความจำเป็น และความสนใจของผู้เรียน เพื่อออกแบบโปรแกรมการเรียน ซึ่งประกอบด้วยรายวิชาต่างๆที่ผู้เรียนต้องการเรียนรู้ ทั้งนี้ วิชาเลือกในแต่ละระดับ สถานศึกษาจัดให้ผู้เรียนเรียนรู้ทำโครงงานอย่างน้อย สาม หน่วยกิต การลงทะเบียนเรียนของนักศึกษา สกร ระดับประถมศึกษา ลงทะเบียนเรียนทั้งหมดไม่น้อยกว่า สี่สิบแปด หน่วยกิต ให้ลงทะเบียนเรียนได้ภาคเรียนละไม่เกิน สิบสี่ หน่วยกิต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ลงทะเบียนเรียนทั้งหมดไม่น้อยกว่า ห้าสิบหก หน่วยกิต ให้ลงทะเบียนเรียนได้ภาคเรียนละไม่เกิน สิบเจ็ด หน่วยกิต ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ลงทะเบียนเรียนทั้งหมดไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบหก หน่วยกิต ให้ลงทะเบียนเรียนได้ภาคเรียนละไม่เกิน ยี่สิบสาม หน่วยกิต ในหนึ่งปีการศึกษาจะแบ่งออกเป็นสองภาคเรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง รับสมัครนักศึกษาเดือนเมษายน เปิดภาคเรียนสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคม และสอบปลายภาคเดือนกันยายน ภาคเรียนที่สอง รับสมัครนักศึกษาเดือนตุลาคม เปิดภาคเรียนสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายน และสอบปลายภาคเดือนมีนาคม นักศึกษาสกร จะต้องมีเวลาเรียนหรือพบกลุ่ม อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งวัน และนักศึกษาต้องมีเวลาในการเรียนรู้ด้วยตนเอง และจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ที่สถานศึกษาจัดขึ้น อย่างน้อยสองกิจกรรมต่อภาคเรียน เกณฑ์การจบหลักสูตรของนักศึกษาสกร หนึ่ง ผ่านเกณฑ์การประเมินผลการเรียนรายวิชาในแต่ละระดับชั้น ตามโครงสร้างหลักสูตร สอง ผ่านเกณฑ์การประเมินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือกพช อย่างน้อยจำนวน สองร้อย ชั่วโมง สาม ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมจริยธรรม ในระดับที่สถานศึกษากำหนด สี่ เข้ารับการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ หรือ เอ็น เน็ป หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยึดปรัชญาคิดเป็นมาใช้ในการศึกษา กระบวนการเรียนรู้ตามปรัชญาคิดเป็น มีผู้เรียนเป็นสำคัญที่สุด โดยครูจะเป็นเพียงผู้จัดโอกาส กระตุ้นให้ผู้เรียนคิด วิเคราะห์ปัญหา หรือความต้องการ มีการเรียนรู้จากข้อมูลจริง และตัดสินใจบนพื้นฐานข้อมูลที่เพียงพอและเชื่อถือได้ คือ ข้อมูลตนเอง วิชาการ ชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียน มีคุณธรรมจริยธรรม มีสติปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีศักยภาพในการประกอบอาชีพ มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ต้องการ การเรียนสกร เน้นการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพิ่มทักษะการคิดเป็น บูรณาการและยืดหยุ่นในทุกรูปแบบ เพื่อสอดคล้องกับบริบท และความต้องการของผู้เรียน ยกระดับคุณวุฒิทางการศึกษา เติมเต็มทักษะชีวิตของผู้เรียน พัฒนาต่อยอดอาชีพ เพื่อพัฒนาสังคม ชุมชน และประเทศชาติอย่างยั่งยืนในอนาคต